วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ilada channel
ไปค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เก็บผักสวนครัวค่ะ
เก็บผักสวนครัวไปกันเลยค่ะ อันนี้ค่ะเก็บใส่นี้เลยนะคะ
นี่อุปกรณ์ค่ะ กันเลยปึ้ง
ค่ะ เก้ ไปที่ไหนก่อนคะ
ตรงนี้ค่ะ
กัน
มีอะไรบ้างเอ่ย
มีผักบุ้งค่ะ
ใครเป็นคนปลูกไว้คะ
คุณแม่แล้วก็
นี่เป็นต้นอะไรคะ
ทานตะวันค่ะ
โห มันเหี่ยวหมดแล้วนะคะ
มีไอ้นี้เลยนะคะเนี่ย เหี่ยวแล้วหลายวันแล้วค่ะ
อ๋อนี่คืออะไร นี่เก็บกันเลยไหมคะตรงนี้
เก็บ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
เลย ไม่รู้ค่ะ
ถั่วพลูค่ะ นี่คือถั่วพลู ใครเป็นคนปลูกไว้คะ
คุณแม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยค่ะ เอาเก็บพี่เอานี้ให้น้องใส่ ค่ะ
อันเนี้ย เก็บมาเลย มีต้นกระเจี๊ยบด้วยนะคะอยู่ตรงนั้น
ค่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ โอเค พอแล้วค่ะ ไปต้นอื่นก่อนค่ะ อันนี้คือต้นอะไรคะ อันนี้
ต้นกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ อันนี้กินได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เก็บเลยค่ะ
เก็บเลย
ต้นกระเจี๊ยบก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะคะ คนใต้เขาเรียกต้นกระเจี๊ยบนะคะ แต่มีดอกทานตะวันด้วยนี่คะ เก็บได้หรือเปล่า ดอกทานตะวันกินได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้เหรอคะ
อันนี้ไงอ่ะ
ไหนคะดูหน่อยสิ
นี่สวยอ่ะ นี่เราเก็บเลยนะคะมันมีหนามด้วยนะคะต้องระวังเก็บไม่ได้
ต้องระวัง
เจ็บ มันเจ็บอะค่ะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะตากล้อง
ได้ไหม ได้ไหมคะ ให้พี่ช่วยหน่อยได้ไหม
อ่ะถือ
ให้พี่ถือเลย ให้พี่เป็นคน
อันนี้ก็ยากนะเพราะดูมันมีหนาม
ไม่ออก
โอเค ไปค่ะ
นี่
ไหนไปโชว์ดอกทานตะวันหน่อยสิคะ
ค่ะสวยมาก
โห
เคยมาถ่ายรูปกับดอก
สวยมากเลยค่ะ โอเค ไปกันค่ะ
แต่เราจะไปมีผีเสื้อมากินเกสรนะคะ
โอ้โห ผีเสื้อน่ารักมากเลยค่ะ นี่ใช่ไหมคะ อันนี้คือต้นถั่วพลูใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
ต้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นย่านขึ้นมาตาม
นี่ไงคะ
ใช่ค่ะ ต่อไปไปที่สวนอะไรกันต่อคะ
มะเขือ
แก้ว ไปกันเลยค่ะ
นี่ค่ะสวนมะเขือ แล้วก็สวนลูกบวบนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือกันก่อนค่ะ
ก็ เราต้องหาลูกที่มันใหญ่ๆ
ต้นมะเขือนี้ใครเป็นคนปลูกให้คะ
คุณแม่แล้วก็แม่เท่าค่ะ
ไม่เท่ากับ
เยอะมากเลย ปลูกไว้ทำไมคะ ไว้กินใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นยุคประหยัดเราก็มาเก็บผักกินเองกันนะคะ เราไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกเพื่อเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเงินใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ปลูกไว้ก็ไม่ได้กินค่ะ กินไม่เป็น
ให้คุณพ่อคุณแม่กินไงคะไปค่ะ
แล้วก็หาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
นี่ไงคะนี่มันมีลูกเห็นไหมคะเนี่ยลูกมันก็จะอยู่ที่ต้นแบบนี้ค่ะ
ลูกใหญ่ๆเหรอคะ
เนี่ยค่ะก็เก็บได้อยู่นะคะอันนี้เล็กไป จริงๆเราต้องเก็บใหญ่กว่านี้นะคะ
ตัวนี้เก็บไม่ได้ เราสามารถเอาไปขายเพื่อเอาเงินมาได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาไปขายเอาเงินมากินขนมหรือเป็นทุนไปโรงเรียนใช่ไหมคะช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดอยู่แล้วก็เก็บเงินสะสมเอาไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่เราจะหาเลยนะคะ
เจอหรือเปล่าต้นเนี่ยอันนี้มีด้วยนะต้นเนี้ย เก็บได้ไหม
ฝั่งนี้พี่เกดเห็นด้วยนะคะ
มีไหม ใช่ค่ะ
นี่เลยตรงนี้เก็บได้อู้อันนี้ได้ไหมอ่ะนี่
โอเคพี่เก็บมาโชว์หน่อยค่ะโอ้โหใหญ่น่ากินมากเลยค่ะของน้องแกนใหญ่ดู
อันนี้ก็กินได้
ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
แต่มีลูกใหญ่กว่านี้นะคะนี่ค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ
ขาวมาก
โอ้โหใส่เลยค่ะ
สงสัยมัน
ทาครีมกันแดด
รักผิวค่ะ
โอเค พอแค่นี้ก่อนนะคะ
อู้ลูกนี้
โหใหญ่มากเลยน้องการเก็บเลย โหใหญ่มากเลยค่ะโอเคตอนนี้เราก็ได้พอประมาณแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป
เก็บอย่างอื่นกันดีกว่า
ลูกบวบ
ได้ค่ะ อันนี้คือสวนตามธรรมชาติของเรานะคะ นี่คือต้น
ก็จะมี มีต้นด้วยนะคะ
อันนี้คือต้นอะไรคะนี่กำลังปลูกอยู่เป็นต้นเล็กๆอยู่ใช่ไหมคะ
ต้น น่าจะเป็นต้นพริก
ต้นพริก
อ๋อพริกขี้หนูใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะ
นี่ค่ะ ก็จะปลูกไว้เป็นแถวแบบนี้แต่ว่ามันยังไม่โตเดี๋ยวเราโตเราจะมาเก็บกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นต้นกล้วยค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะคือบวบของเราใหญ่มากเลยตอนเช้านะไอเห็นนะดอกมันจะบานเป็นสีเหลืองคือสวยมากเลย
ต้อง นี่ค่ะดอกมันก็จะหล่น
โห เจอแล้ว
นี่ค่ะ
โชว์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
อ้าวพี่เกดพี่เกดอันใหญ่นู่น
ลูกใหญ่มาก นี่แล้วก็ยังมีข้างในอีกนะคะ ข้างในก็เยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ โหใหญ่มากเลยอ่ะอุ๊ยไปดูข้างในกันดีกว่า
อู้ลูกนี้ค่ะโห
โหใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก ลูกนี้ค่ะ
คืนนี้ เราจะเก็บไหมเราไม่กล้าเก็บอ่ะ
เก็บก็ได้
เราเพราะว่าพวกเราสามคนเราไม่รู้ว่ามันอ่ะเก็บได้หรือยังหรือว่ามันใหญ่ขนาดนี้
เก็บยังไง ถ้าต้นมันยาวก็สามารถเก็บได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
มาใหญ่ขนาดนี้คือมันกินได้หรือยัง
ตรงนี้ก็รกมากเลยนะคะรกมากเลย
ตรงนี้รกไม่รู้อย่าเข้าไปตรงนี้มันรกมา
โอ้ข้างในเยอะแยะเลยนะคะ
นี่นะคะก็จะเห็นเยอะแยะเลยค่ะเดี๋ยวเราออกไปทางข้างนอกกันดีกว่านะคะตรงนี้มันรกมากเลยค่ะ
มันมีแตงด้วยนะคะ
มีแตงด้วยเหรอคะ
นี่ไงคะนี่โอ้โหนะ นี่ค่ะ
โอ้โห นี่ค่ะแตงมันคือแตงกวาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าแตงกวานี้คือว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันใช่ไหม
แล้วมันก็จะออกธรรมชาติของมัน
ใช่
ใช่ค่ะคือว่ามันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แตงกวานะคะ
ใช่
ไปค่ะ
ไปกันเลยนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องกราฟิกคนหล่อร้องด้วยนะคะ นี่มีแตงกวาอีกด้วยนะคะทุก
ค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
คน
ตอนนี้ก็คือต้นแตงกวาใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นต้นแตงกวาเหมือนกัน เวลาเราเก็บเราต้องล้างด้วยนะคะ เพราะมันมีหนามเนี่ยค่ะ
อ๋อ ต้องล้างก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้เรายังไม่เก็บก่อนนะคะ ต้นแตงกวานี่มีเป็นแถวเลยนะคะ
ต้องให้มันลวก
แตง เดี๋ยวรอให้มันขึ้นนี้แล้วเราจะพามาเก็บกันใหม่นะคะ มีต้นสับปะรดด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ไปดูต้นสับปะรดกัน
ต้นสับปะรดคือเก็บไปแล้วนะคะครั้งหนึ่ง
อ๋อ สับปะรดนี่คือมันเป็นลูกแล้ว แล้วก็เคยเก็บไปแล้วใช่ไหมคะครั้งหนึ่ง
ใช่เก็บไปกินหวานมาก
โอ้โห ใครเป็นคนเอามาเก็บให้คะ
พระเท่าค่ะ
ไปค่ะ อันนี้คือต้น รู้หรือเปล่า
อะไร
นี่คือต้นอะไร
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้คือต้นผักหอมไหมอะที่ป๊อปอายกินอะ
ป๊อปอายเหรอที่เขากินแล้วไม่กล้าหมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ป๊อปอายกินแล้วแบบมันมีพลังอะมันมีพลังที่แบบ
ไม่กล้ากินอ่ะ
เคยดูการ์ตูนป๊อปอายไหม
เคยดูตอนที่มันแบบกล้ามใหญ่ๆ
เนี่ยเอาไปแกงเลียงก็ได้หรือว่าเอาไปผัดก็ได้เนี่ยเราเลือกเอาใบสวยๆเนี่ยอร่อยมากเลยนะไอเคยกินตอนเด็กๆไปค่ะ
ไม่กิน
ไหนดูสิคะได้อะไรบ้าง
ค่ะ มีมะเขือ ลูกกระเจี๊ยบค่ะ แล้วก็มีถั่วอะไรนะ
ถั่วพลูค่ะ
ถั่วพูนะคะ
ค่ะวันนี้เราก็เก็บแค่พอประมาณนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราก็เก็บไปเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาถ่ายให้ดูกัน
พี่เกดน้องแกนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด
แชร์
Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
แล้วก็กด ดิ่งกุ้งกิ้งกุ้ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป
กำลังใจให้พวกเรา
ต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย